วันนี้ได้โอกาสนะครับ เราจะ กระทำในสิ่งที่เป็น unseen นะครับ ของโป่งน้ำร้อนเราไป ดูพื้นที่กันนะครับ เป็นยังไงล่ะแม่ ทำโคกหนองนานี่ เราจะวางแผนกันยังไงต่อดีนะแล้วบนโคกจะปลูกอะไรบ้างล่ะแม่
น่าจะต้องมีกล้วยสักสองกอแล้วมั้ง
กล้วยสองกอ
เนาะ
นอกนั้นก็เป็นไม้
ไผ่ก็ดีเหมือนกันนะ ดีไหม
ไม้ไผ่เหรอมันจะแน่นไปไหม
เดี๋ยว
เป็นไม้ผลสักด้วยเนาะ ไม้ผลจะเอาอะไรล่ะแม่
ก็เด็กกับลูกก็ชอบกินอะไร
เอาเงาะเนาะ
อืม
เงาะชมพู่ อะโวคาโดด้วย
อืม
ต้องปรับอะไรตรงโคกอีกไหมแม่
ก็น่าจะปรับให้มันกว้างกว่านี้นิดนึงให้มันปรับดินนี่ให้มันกว้างกว่านี้นิดนึง
ชั้นล่างใช่ไหม
ข้างล่าง
แล้วเราจะปลูกบัวไหม
บัวน่าจะปลูกไว้ใกล้บ้านนะน่าจะเป็นบ่อตรงนี้
บ่อทางหลุมนมคก ที่ไกลๆใช่ไหม ปลูกบัวตรงบ่อนี้เนาะ บ่อข้างหลังเรานี้
ปลูกบัวสายได้กินสายด้วย
บัวสาย บัวหลวงเอาไหม
บัวหลวงเราจะได้ดอกใช่ไหม แต่บัวสายเรา
รอบคันนาเนี่ยเราจะปลูกอะไรดีอะ
ตะไคร้ก่อนแม่แรก
ตะไคร้ ข่าด้วยไหม
ขาน่าไม่ได้
หมายถึงข่าใช่ไหมแม่
ใช่
ข่าเอาข้างบน
นี่ตะไคร้เราก็ปลูกได้เยอะอยู่
อืม แล้วริมโน้นเนี่ยปลูกอะไรดีริมทางโน้น
ชะอมบอกว่าจะปลูกชะอม
อ๋อเอาชะอมเนาะ
นี่ชะอมฝั่งนี้
ก็ก็ปรับได้ต้องมีชะอมด้วย
ที่
แล้วริมด้านนี้ล่ะ ริมด้านนี้ต้นไม้
นี่ปลูกพริกเลย
ปลูกพริกเนาะ
มันจะแบบแดด
กระวานได้ไหม
ลำไรหน่อย
เออพริกกระวาน ป่ากล้วยริบๆนั่นแหละจะทำอะไร
ก็ต้องปลูกของเดินปลูกมะพร้าว
มะพร้าวบางส่วนเนาะ มะพร้าวกับหมาก ไผ่ด้วยก็ได้ไปดูบ่อกันไหมว่าน้ำขึ้นไปเยอะไหม
เดินข้างนอกได้ไหม
เดินได้ถ้าอยากเดิน
แต่จะไปทางไหนดีอ่ะ
เดินข้างนอกนี่เหรอ
หรือว่าเดินทางนี้เนี่ย
อ่า ว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันเป็นอันซีนจริงๆนะครับ คิดไว้นะว่า จะเป็นไปได้ไหมแต่เราจะพยายามครับ ด้วยศาสตร์ของ พระเจ้าอยู่หัว ของเรานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู บริเวณสระน้ำที่เราขุดไว้ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหม
อืมน้ำเพิ่ม
มีน้ำเพิ่มขึ้นแล้วครับ มีน้ำเพิ่มขึ้น โอ้เยอะเลย ไหนอะน้ำไม่เห็นน้ำเลย
ต้องต้องลงไปอีกก็ต้องไปลงตรงนู้น
เห็นอยู่ นะมีน้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี สิ่งที่เราต้องทำด่วนเลยคืออะไรแม่ตอนนี้
ต้องทำสะพานข้าม
อ๋อสะพานข้ามตรงนี้นะ
เพราะมันเป็นร่องเป็นขอบแง่ก็เดินลำบาก
อืม
ถ้าเราแก่
ขอบ แล้วต้อง
ต้องทำสะพาน
เราต้องทำรั้วด้วยไหม
อยากจะทำรั้วเหมือนกันแหละกัน หมามันชอบมาอึใส่ไร่เรา
อืม อ่ะว่าไป
อืมแต่เราต้องทำสะพานสักสามจุด
ทำสะพาน
เพื่อที่สะดวกในการเดินข้ามไปข้ามมาตามร่องน้ำเนี่ย
อืมทำสะพานสาม ด่วนกว่าสะพานมีไหมแม่
น้ำ
ต่อท่อน้ำ
ต่อท่อน้ำ
เพราะว่าน้ำยัง ยังไม่สมบูรณ์เนาะ
ถ้าเราไม่มีน้ำเลยเราก็จะปลูกอะไรไม่ได้เลย
เอาละเพราะฉะนั้นงานลำดับแรกเราจะต้องต่อท่อน้ำ
ต่อท่อน้ำทำสะพาน
อ่าโปรดติดตามเราต่อไปนะครับจากตาหวัง เฮ้ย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 อ้าวเห็นไหม
อะไร
ภาพนี้มันดันถ่ายนี้ได้ <laughs> เจ๋งมากค่ะ
อืม